ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนึงนะครับ ใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆได้น้องฮารายองมาไว้ในครอบครองกันหรือยัง ถ้าใครยังไม่ได้ก็ขอให้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับ รวมการ์ดกันดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าเราได้การ์ด A บวกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พออัพเต็มแล้วเนาะเราก็มานับดูแล้วเนี่ยได้ประมาณ 15 คู่เองเนาะจริงๆเราอะอยากจะรวมให้ได้มากกว่านี้ แต่ว่าเราเปิดหา A บวกไม่ได้แล้วได้แค่นี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเก็บแพ็คที่มันแถมๆมาเอาไว้เปิดตัวละครอื่นดีกว่านะครับ น่าจะคุ้มกว่าเนาะก็ถ้าเป็นคาถา A บวกนะครับรวมกันมันจะมีโอกาสได้ตัวละครเนาะส่วนตัวนะส่วนตัวอยากได้ดาร์คลูลูเบลแต่ว่าเห็นหลายๆคนอ่ะเขาได้เป็นสวิชชิองสวิชชิเอลอะไรอย่างนี้กันมา เราก็เลยคิดว่า มันก็แบบน่าเสี่ยงดูเห็นหลายๆคนก็ได้ดาร์คลูลูเบลด้วยเนาะเราอ่ะก็อยากได้มานานมากแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับอ่ะโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาลองรวมกันที่คู่ที่ 1 กันก่อนเลยนะครับ ไปดูซิจะได้อะไร ปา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 นะครับ เลิกรวมเลยได้ไหม เลิกรวมเลยได้ไหม5%ออกดาร์คลูลูเบล อยากได้มานานมากแล้วอะคือชอบดีไซน์ตัวละครน้องมากๆเลยอะ ได้มาแล้วแต่ถามว่ายังเล่นได้ไหม ก็ นะอ่ะโอเคในเมื่อได้ดูรูเบลมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าเราจะได้สวิตชิเอลหรือเปล่า หรือเราอาจจะหวังมากไปป้าบนะครับน้ำแข็งเกลด้าเนาะก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าตัวที่เราอยากได้มัน complete ไปแล้วนะครับ5%เนาะมัน complete ไปแล้ว เราก็ถือว่าไม่ขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ที่เรายอมเสียเงินในการรวมการ์ดแล้วก็ในการอัพการ์ดนะครับในวันหน้าที่ถูกปลุกนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเนาะไม่เป็นไรนะครับ ก็เอามาสะสมไว้ก็ได้นะครับ มีแต่ลิงก์เนอร์เนาะลิงก์เนอร์ มันต้องใช้จี้ลิงก์อ่ะมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเนวาน่าธรรมดาก็น่าจะ work กว่า เนาะมีความสามารถแบบเดียวกับไกอาเลยนะครับคู่ต่อมาเป็นคู่ที่เท่าไหร่เราไม่รู้เราก็รวมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลูน่านะครับรู้สึกตัวนี้มีแล้วเนาะ คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปเนาะรวมไปเลยดูที่จะได้ตัวอะไรป้ามนะครับ เกลด้านะครับ ขอ ไม่โวยวายเนาะเพราะเราได้ตัวที่เราอยากได้แล้ว ป้าบนะครับดิมิเตอร์นะครับดิมิเตอร์นะซากุระดิมิเตอร์นะครับก็เป็นตัวละครสุดฮิตนะครับที่จะโผล่มาตามแพ็คต่างๆเนาะให้เราได้ตามหากันนะครับป้าบดิมิเตอร์อีกแล้วครับดิมิเตอร์เนาะโอเค ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับการรวมการ์ดในครั้งนี้เนาะ ป้าบดิมิเตอร์นะครับดิมิเตอร์มาอีกแล้วนะครับอ่ะคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปเนาะคู่ต่อไป ป้าบนะครับก็ดิมิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ขนกันมาให้หมดนะครับสำหรับดิมิเตอร์เนาะอ่ะคู่ต่อไปนะครับ ป้ามนะครับเกลด้านะครับก็ปกตินะครับเหลืออีก3คู่สุดท้ายเนาะ15คู่ได้ดาร์คลูลูเบลมา นี่คุ้มนะทุกคนลูน่าอีกแล้วมันก็จะ <laughs> ขอสวิชชิเอลได้ไหมอะเพื่อเป็นการแบบ นะขอสวิชชิเอลได้ไหมเท่าที่ดูแล้วอะคือลูลูเบลแล้วมันขึ้นมาอีกแค่ตัวเดียวเอง ถ้าเปิดมาได้ฮารายองนี่คือแบบไอ้นี่เลยนะ ขับกลิ้งเลยนะ รวมได้ฮารายองนี่คือแบบ ไอ้นี่เลยนะอ่ะคู่สุดท้ายแล้วครับมา ปื๊ดปับเกลด้านะครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับการรวมการนะครับก็ถือว่าคุ้มไหม เดี๋ยวเราดูก่อนตัวละครใหม่ถือว่าคุ้มนะครับเราได้ลูลูเบลมาเนาะดาร์คลูลูเบลเป็นตัวที่เราอยากได้มานานมากแล้วนะครับแต่รวมทีไรก็ไม่เคยได้สักทีก็มาได้ในอีเวนต์นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็คลิปในวันนี้นะครับมาเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ channel ของเราด้วยนะครับตอนนี้ครบ 1,000 Subscribe แล้วเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆทุกคนเนาะที่ช่วยกันกด Subscribe เข้ามานะก็บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีต่อใจเรามากๆเนาะเพราะว่าเวลาเราเหนื่อยเราท้อเรามาเปิดดู YouTube มาดูผู้ติดตามมันทำให้เรารู้ว่าอย่างน้อยก็ยังมี และเพื่อนๆหลายๆคนที่รอคอยการทำคลิปของเราอยู่เนาะมันทำให้ชีวิตเราอะจากที่ ถ้าเบื่อมันมีอะไรได้ทำมากขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราต่อไปนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นการรีวิวตัวอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยล่ะไปละบ๊ายบาย จึ๊บจึ๊บ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทองมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด